ครับสวัสดีครับ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยานะครับหรือสวทพะเยานะครับ วันนี้นะฮะผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศครับ
ค่ะดิฉันวิภารัตน์ไฝเครือนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ
ครับพวกเรามาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับวันนี้นะครับเรามาดำเนินรายการ วิทยุนะครับของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับโดยการเผยแพร่ข่าวสารนะครับของข่าวสารงานพัฒนาชุมชนและก็ข่าวสารของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาครับ
ค่ะทุกวันเสาร์นะคะตั้งแต่เวลา 15.30 น.จนถึง 16.00 น.นะคะณคลื่นความถี่ที่ 95.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
พบกับพวกเรานะครับ รายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับนำเสนอเรื่องราวข่าวสารของชุมชนและต้นแบบและก็การขับเคลื่อนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเชิญเลยครับ
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยดี นับจากวันให้สัญญาล่วงมาไม่ถึง4 ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์
ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับพบกับผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศครับ
ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถ ว
เจ้าสวัสดีเจ้าน้องแจ๋ววิภารัตน์ไฝเครือเจ้า
ครับใน รายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนวันนี้นะครับน้องแจ๋วเอามาจัดรายการสดเนาะ
เจ้า เจ้าเป็นครั้งแรกเลยเจ้า
จัดรายการสดนะครับครั้งแรกนะฮะ ครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับ พัฒนาชุมชนกิจกรรมที่ปัจจุบันในรอบสัปดาห์นี้น้องแจ๋วมีงานพัฒนาชุมชนที่สำคัญอย่างพ้องติดทำมาติดแล้วนะครับ
เจ้าสำหรับวันจันทร์ที่11 กุมภาพันธ์นะเจ้าของเฮาก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานแผนชุมชนนะเจ้าณห้องพรนภาโรงแรมพะเยาเกตเวย์นะเจ้า ได้มีการประชุมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานแผนชุมชนและคณะทำงานประเมินมาตรฐานแผนชุมชนประจำปี 2556 นะเจ้าครั้งที่1ปี56นี่นะเจ้าประธาน โดยท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีนะเจ้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้าและในวันเดียวกันนั่นนะเจ้าช่วงบ่ายเนี่ยเราก็ได้มีการ ประชุมกำหนดแนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และก็ตัวชี้วัดของกรมการพัฒนาชุมชนนะเจ้า โดยมีท่านณัฐิยาพรศรีสุบรรณนะเจ้า พัฒนาการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน โดยผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยประกอบไปด้วยหัวหน้ากลุ่มฝ่ายพัฒนาการอำเภอ และก็นักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเจ้า ต่อมา
มีกิจกรรมอย่างครับ
เจ้าต่อมานะเจ้าวันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2556 นะเจ้าของเราได้มีการฝึกอบรมแกนนำชุมชนนะเจ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ในการบริหารจัดการองค์ความรู้นะเจ้าณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนต้นแบบบ้านบัวหมู่ที่ 4 บ้านตุนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะเจ้า โดยการประชุมเนี่ยเป็นโครงการพัฒนาสมรรถนะแกนนำชุมชนในการบริหารจัดการองค์ความรู้ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอละ1คนนะเจ้า แล้วก็แกนนำคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ9แห่ง9แห่งนี่ก็คือทั้ง9อำเภอนะเจ้าอำเภอละ2คน รวมทั้งหมดเนี่ยก็มี27คนนะเจ้า ทั้งนี้เนี่ย วัตถุประสงค์ของเราก็เพื่อจะเพิ่มสมรรถนะในการจัดการองค์ความรู้ การถอดบทเรียน กลยุทธ์การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ และก็การจัดทำแผนส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีท่านณัฐิยาพรศรีสุบรรณนะเจ้าเป็นประธานเปิดกิจกรรมนี้เจ้า
เป็นไรพอน้องแจ๋ววันนี้รู้สึกเขินๆขึ้น เป็นจะได้ครับ
<laughs> ยังตื่นเต้นอยู่เจ้า
ออกเวทีครั้งแรกนะครับ
<laughs>
การจัดรายการสด <laughs> ดำเนินรายการสดนะครับการน้องแจ๋วก็มาช่วยงานนะครับได้ครั้งที่2แล้วนะครับเนาะ
เจ้า
นำข่าวสารข้อมูลของพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อเผยแพร่นะครับแล้วก็รวมทั้งงานพัฒนาชุมชนนะข่าวสารที่มีสาระสำคัญต่างๆนะครับมาบอกมากล่าวให้ท่านผู้ฟังทางบ้านในวันเสาร์นี้นะครับ ครับเริ่มแล้วนะครับในวันอังคารที่12ที่ผ่านมานะครับโครงการ IT Delivery <laughs> น้องแจ๋ว
เจ้า
IT Delivery แปลว่า Information Technology Delivery Delivery ก็คือการส่งของส่งบริการไปให้ลูกค้า
เจ้า เจ้า
<laughs> ทั้งกลุ่มงานสารสนเทศก็ได้คิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อบริการสารสนเทศชูชุมชน คือนำไอทีลงไปสู่พี่น้องชาวบ้าน
เจ้า
นอกจากเนาะ
เจ้า
โครงการที่เริ่มของกลุ่มงานเฮาเนี่ยนะครับก็โดยการสนับสนุนการจัดทำข้อมูลส่งเสริมด้านการตลาดกลุ่ม OTOP วันนี้เราได้ลงไปเมื่อวันที่12นะครับได้ลงไปที่กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ บ้านบานเย็นหมู่ที่7 ตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
เจ้า
เราไปลงไปช่วยถ่ายทำ เพื่อรวบรวมข้อมูลนะครับของกลุ่มนะฮะซึ่งกลุ่มของกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยเป็นทำพวงมาลัยเนาะ
เจ้าเป็น
พวงมาลัยแล้วก็หลายๆอย่าง
เจ้า
ออกขายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปช่วยเปิ้น เก็บรวบรวมข้อมูลของกลุ่มเปิ้นนะครับ เพื่อที่จะช่วยเปิ้นทำเว็บไซต์ของกลุ่ม แล้วก็เฮาได้ทำวิดีทัศน์ตวย
เจ้า
เป็นวิดีทัศน์สั้นๆนะครับ 5 นาที 10 นาที เพื่อแนะนำกลุ่มนะครับ แล้วก็เฮาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่ทางเว็บไซต์ โดยเฉพาะถ้าเป็นรูปวิดีทัศน์ เฮาก็จะนำเสนอทางด้าน Facebook YouTube นะครับ ไปไก๋พ่องนะ ไปทั่วโลกเลยนะครับ ใผเข้ามาดูข้อมูลกลุ่มนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะผู้ค้าผู้ส่งออกบ่าเดี่ยวนี้นี่เปิ้นใจ๊ Google ค้นหาข้อมูลสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาได้เอานำข้อมูลของปี้น้องจาวบ้านขึ้นไปสู่ระบบไอที ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย Google มันจะเสิร์ชหาเฮาปะ
เจ้า เข้าสู่
ก็เป๋นโอกาส อินเตอร์แล้วเนาะ เป๋นโอกาสของกลุ่มตี้ได้ฮับ ตี้จะเข้าสู่ก๋านเข้าถึงข้อมูลของลูกค้านะครับ ของผู้ส่งออก ผู้อย่างต่างๆ นะครับ แล้วก็ในช่วงอาทิตย์ตี้แล้วมานี่นะครับ ช่วงสัปดาห์ตี้แล้วมาเนี่ย ระหว่างวันตี้ 12 ถึง 16 นะครับ เฮาก็ได้ลงไปจ้วยอำเภอดอกคำใต้ เกี่ยวกับ IT Delivery เนี่ยเนาะ เฮาไปจ้วยสนับสนุนก๋านจัดทำวิดีทัศน์ในงานกิจกรรมวันดอกคำใต้งามนะฮะ แล้วก็เมื่อวันพุธตี้ 13 ตี้ผ่านมาเนี่ยครับ เฮาไปเยี่ยมขนมจีนยายมอม
ค่ะ
IT Delivery นะ กลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ ได้นำไอทีไปจ้วยเหลือก๋านตลาดในรูปของก๋านจัดทำเว็บไซต์กลุ่ม จัดทำวิดีทัศน์แนะนำกลุ่ม เฮาลงไปจ้วยกลุ่มขนมจีนยายมอม
เจ้า
ขนมจีนยายมอมนี่เป๋นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพะเยาตี้มีจื้อเสียงนะครับ เป๋นระดับ 4 ดาว ล่าสุดเมื่อครั้งตี้แล้วนะครับ แต่ว่าปี๋นี้ยังบ่ฮู้ว่าดาวจะได้กี่ดาว บ่ฮู้นะ
เจ้า ยัง
ยังบ่ประกาศเตื้อนะครับ เฮาได้ไปติดต๋ามผลงานเปิ้นตวยนะครับ กลุ่มขนมจีนยายมอมนี่อยู่ตี้บ้านสว่างอารมณ์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ 256 หมู่ตี้ 5 ตำบลสว่างอารมณ์ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยานะครับ หมู่เป๋นทำขนมจีนอย่างยิ่งใหญ่เนาะ
เจ้า เปิ้นใจ๊
ใจ๊เครื่องจักรเข้ามาจ้วย
เครื่องจักรมาจ้วยแล้วอะ
ได้ไปเห็นกับต๋าว่า โอ้โห ขนมเส้นเปิ้นทำขนาดนี้เลยกา
เจ้า
<laughs> มีลูกมือเปิ้นประมาณ 10 กว่าคนจ้วยกั๋นหั้นนะครับ ทำเป๋นแต๊เป๋นว่านะครับ เฮาไปดูเปิ้นแล้วเนี่ย เป๋นนั้น เปิ้นทำแบบเน้นคุณภาพเนาะ
เจ้า
เส้นเปิ้นนี่จะเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยเนาะ
เจ้า
แล้วก็กระบวนการผลิตของเปิ้นเนี่ยสะอาด สะอาด เวลาเฮาเข้าไปเนี่ย เฮาต้องเปลี่ยนรองเท้า
เจ้า
<laughs> เอารองเท้าของเปิ้นนะครับ มันสะอาดสะอ้าน เฮาไปถ่ายทำข้อมูลของเปิ้นนะครับ ก็มีปี้จันยาเป๋นประธานกลุ่มเนาะ ปี้จันยาเปิ้นนอกจากเปิ้นจะทำขนมจีนแล้วนะฮะ กิจกรรมของเปิ้นตี้เฮาได้ไปฮู้ไปหัน เปิ้นยังจ้วยเหลือสังคมตวย โดยเฉพาะทางแฟนเปิ้นเนาะ เป๋นอันทำหยังก็
สโมสร
สโมสรไลออน
เจ้า
ไลออน เป๋นประธานนะครับ แล้วก็เปิ้นเป๋นกรรมการไลออนตวย ก็เข้าไปเอา เสียสละช่วยเหลือทางผู้ด้อยโอกาสต่างๆในสังคมในชุมชนนะครับ หลายๆด้านด้วยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปาท่านไปฟังเสียงเปิ้นสักน้อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เฮาไปปะตั๋วจริงเสียงจริงนะครับ ของปี้จันยา เวชศาสตร์นะครับ ประธานกลุ่มขนมจีนยายหม่อม เปิ้นอู้ถึงเรื่องราวของกลุ่มของเปิ้น ว่านะ เป๋นมาจาใด ตึงจะได้ชื่อว่าขนมเส้นยายหม่อมนะครับ เฮาไปฟังเสียงคุณพี่จันยาครับ เชิญครับ ครับ ท่านผู้ฟังตี้เคารพครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตี้บ้านสว่างอารมณ์นะครับ หมู่ตี้ 5 ตำบลสว่างอารมณ์ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาของเฮานี่เองนะครับ วันนี้นะครับ ทางสารสนเทศได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ กลุ่มขนมจีนยายหม่อมนะครับ ซึ่งเห็นว่าเป็นอาหารพื้นบ้านตี้สืบทอดตั้งแต่บรรพบุรุษมาตั้งเมินแล้วนะครับ แล้วก็ขนมจีนยายหม่อมเนี่ยก็ ณ วันนี้นะครับ ก็เป็นโอท็อปตี้ขึ้นจื้อของจังหวัดพะเยา เป็นโอท็อประดับ 5 ดาวนะครับ ก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดพะเยาทีเดียวนะครับ ตี้มีผลิตภัณฑ์ตี้มีคุณภาพได้มาตรฐาน คือขนมจีนยายหม่อมของเฮาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่จันยานะครับ เวชศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มนะครับ เฮาได้มาพบปะกับปี้ เนื่องจากวันนี้นะครับ ทางกลุ่มงานสารสนเทศนะครับ ได้ทำโครงการนะครับ IT Delivery นะครับ ก็คือการนำสารสนเทศลงสู่ชุมชนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านเกี่ยวกับด้านสารสนเทศ เอาไอทีมาใช้ประโยชน์ทางด้านการค้าการขาย มาส่งเสริมการขาย มาส่งเสริมการตลาดนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ทีมงานของผมนะครับ ก็มีคุณธนง สุภาใจนะครับ แล้วก็มีน้องวิภารัตน์ ไฝเครือนะครับ น้องแจ๋วนะครับ ได้มาช่วยกันทำสารสนเทศ เพื่อที่ช่วยเหลือเปิ้นในด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ช่องทางการตลาดของเปิ้น โดยจะมาช่วยกันเปิ้นทำเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับของเปิ้นเองนะครับ แล้วก็ทำวิดีทัศน์แนะนำกลุ่มนะครับ เพื่อเผยแพร่ไปทาง YouTube พ่อง ไปทางอินเทอร์เน็ตพ่อง ทางเว็บไซต์พ่องนะครับ ก็จะช่วยเปิ้นในเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การตลาดนะครับ เฮามาพบกับปี้จันยานะครับ เวชศาสตร์นะครับ อู้ถึงประวัติความเป็นมาของเปิ้นสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับปี้จันยาครับ
สวัสดีเจ้า
ปี้จันยาครับ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาจื้อขนมเส้นยายหม่อมสักหน่อยนะครับ
เจ้า ขนมจีนยายหม่อมนะเจ้าเนาะ แล้วทุกคนคงจะได้ยินนะเจ้าเนาะ ซึ่งประวัติความเป็นมาเนี่ย ของเฮาเนี่ยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเจ้า ซึ่งมาทำมาตั้งแต่สมัยคุณยายคำปันปู้นนะเจ้า คุณยายคำปันซึ่งเป็นแม่ของคุณยายหม่อมนะเจ้าเนาะ หลังจากนั้นก็พอคุณยายเปิ้นเสียชีวิตไป คุณยายคำปันเสียชีวิตไป คุณยายหม่อมก็เลยจวนลูกจวนหลานนะฮะ จวนลูกจวนหลาน จวนจาวบ้านแถวใกล้ๆนะฮะ มาทำขนมเส้นนะเจ้า เพื่อตี้จะหื้อมีครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะ ลูกหลานก็จะได้เฮียนหนังสือนะเจ้า เจ้า หลังจากนั้นพอคุณยายหม่อมเปิ้นเสียนะเจ้าเนาะ เปิ้นก็เลยมอบหมายหื้อข้าเจ้านะเจ้า จันยา เวชศาสตร์เนี่ยนะเจ้า ดำเนินงานแตนนะเจ้า แต่ก็จะคงไว้ซึ่งอันหลักของตี้คุณยายเปิ้นได้บอกไว้นะเจ้าเนาะ ว่าอันจะต้องแบ่งปันหื้อกับสังคม ถึงแม้ว่าเฮาบ่ได้ร่ำรวยหยังนะเจ้า แต่ว่าเฮาก็ต้องมีส่วนแบ่งปันขอบคุณหื้อกับสังคมตี้เฮามีวันนี้นะเจ้า
โอ้ดีแต๊ๆเลยครับ นอกจากเปิ้นจะช่วยเหลือทางด้านอาชีพหื้อกับปี้น้องแม่บ้านตี้มาจ้วยกั๋นเยียะก๋านเนี่ยนะครับเนาะ มีอาชีพมีรายได้นะครับ นอกจากอาชีพหลักก๋านทำไฮ่ทำสวนของเฮาแล้วนะครับ เปิ้นยังจ้วยเหลือสังคมได้ตวยนะครับ คุณปี้จัญญาครับ ปี้จัญญาจ้วยอู้เถิงจุดเด่นของขนมจีนยายหม่อมหื้อปี้น้องตางบ้านฟังหน่อยว่าขนมจีนของเฮาเนี่ยมีความโดดเด่นแตกต่างกับขนมเส้นขนมจีนตางอื่นเป๋นจาใดพ่องครับ
เจ้า ส่วนมากแล้วเนาะ น้องได้สืบถามมาผู้บริโภคนะเจ้าเนาะ ขนมเส้น ขนมจีนยายหม่อมของเฮาเนี่ยว่า ขนมเส้นของเฮาเนี่ยนะเจ้า จุดเด่นของเฮาก็คือเฮาจะเน้นถึงคุณภาพนะเจ้าเนาะ เพราะว่าทุกคนเนาะ ทุกวันเนี่ย เฮาจะนึกถึงอันสุขภาพนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาจะเน้นคุณภาพว่า นึ่ง เฮาจะต้องใจ๊แป้ง จะใจ๊ของตี้ต้องดีนะเจ้า สองก็คือของเฮานี่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เฮาจะเน้นถึงความสะอาดนะเจ้าเนาะ ซึ่งกิ๋นแล้วบ่มีพิษบ่มีภัย เฮาบ่ได้ใส่สารกันบูดนะเจ้า จึงทำหื้อขนมเส้นของเฮาได้ถึงอันระดับประเทศนะเจ้าเนาะ ได้สี่ดาวถึงระดับประเทศ เพราะว่าได้แป้งเกรด A คือแป้งเนี่ยก่อนตี้จะนำมาทำเส้นขนมเนี่ยนะเจ้า ตังบริษัทเนี่ยนะฮะ เปิ้นก็ได้จ้างวิศวกรเนี่ยนะฮะ คัดพันธุ์ข้าวนะเจ้า คัดพันธุ์ข้าวไปหื้อจาวนาเปิ้นปลูก หลังจากนั้นก็นำผลิตภัณฑ์ คือนำผลิตผลจากข้าวเนี่ยเข้ามาผลิตเป๋นแป้งนะฮะ จากผลิตเป๋นแป้งปุ๊บเนี่ย เปิ้นก็จะมีก๋านเทส ก็มีก๋านทดสอบจากเจ้าหน้าตี้ห้องแล็บนะฮะ ว่าได้ตี้หรือยัง ดีหรือยัง ผลิตเส้นออกมาแล้วเป๋นจาใดพ่อง จ๋นเถิงส่งมายังโรงขนมเส้นนะฮะ โรงขนมจีนยายหม่อมของเฮาเนี่ยผลิตนะเจ้า เฮาก็ตึงรับรองคุณภาพเนาะว่ากิ๋นแล้วบ่มีพิษบ่มีภัยและปลอดภัย และแหมอย่างนึ่งก็เป๋นอาหารเพื่อสุขภาพนะเจ้าเนาะ
โอ้ ครับ จุดเด่นของขนมเส้นยายหม่อม เน้นเรื่องความสะอาด แล้วก็คุณค่าทางอาหาร ถูกหลักสุขอนามัยนะครับ ครับ เส้นสาย เส้นของเปิ้นก็เหนียวนุ่มอร่อยหอมหวานนะครับเนาะ อันนี้คือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของขนมจีนยายหม่อมนะครับ และสำหรับขั้นตอนการผลิตครับ ปี้จัญญาครับ เฮามีขั้นตอนการผลิตตี้ได้มาตรฐานตี้สะอาดสะอ้านจาใดพ่องครับ
เฮาก็จะเริ่มตั้งแต่นำแป้งนะฮะ ตี้มีรถส่งแป้งเนาะ เปิ้นขนส่งแป้งเข้ามานะเจ้า เฮาก็จะมีห้องเก็บแป้งตี้มิดชิดนะฮะ ตี้สะอาดก็คือบ่หื้อมีแมลงวัน บ่หื้อมีตี้ฝุ่นหยังเข้าถูกเนาะ หลังจากนั้นนะฮะ ทุกขบวนก๋านผลิตเฮาจะคำนึงถึงความสะอาด คำนึงถึงว่าทำแล้วคือจะต้องออก เส้นจะต้องออกมาเหนียวนุ่มนะฮะ ต้องดี เฮาจะต้อง พนักงานทุกคนก็จะต้องรักษาความสะอาดตวยนะเจ้าเนาะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับของกิ๋นนะเจ้าเนาะ เหมือนกับทุกคนก็รักสุขภาพเนาะ รักชีวิตเหมือนเดียวกั๋น เพราะฉะนั้นนี่กิ๋นขนมเส้นยายหม่อมแล้วบ่ต้องกั๋วนะฮะ บ่ต้องกั๋วมีพิษมีภัยนะเจ้า แล้วก็จ้วยสร้างสรรค์หื้อกับสังคมตวยนะ เฮาก็มีส่วนแบ่งตี้จ้วยเหลือสังคมตวยนะเจ้า
ครับปีจัญญาครับเขาจะ รับรอง ได้จะได้ว่าเป็นขนมจีนยายหม่อมนะครับมีข้อสังเกตหรือว่ามีคำแนะนำจะใดครับพี่น้องทางบ้านครับ
เจ้า ถ้าเป็นขนมจีนยายมอมจริงๆเนี่ยเจ้าจะต้องมีตราสัญลักษณ์ของยายมอมเตาอั้นนะเจ้าเนาะ เพราะว่า บางคนก็นำไปแอบอ้างว่านี่แหละคือขนมจีนยายมอมนะคะจริงๆแล้วนะคะมีแห่งเดียวในโลกและในประเทศไทยนะเจ้าขนมจีนยายมอมนะเจ้า
ครับอันนี้ก็เป็น คำรับรองนะครับของปีจัญญาว่าสังเกตจะได้ ว่าเป็นขนมจีนยายหม่อมของแต้นะครับ ผลิตจากแพร่จากบ้านหมู่5สว่างอารมณ์นี่แหละครับ นั่นก็คือยี่ห้อแล้วก็โลโก้ของเปิ้นนะครับ รวมทั้งคุณภาพแล้วก็รสชาติด้วยนะครับ ครับอันนี้นะครับเรื่องราวของขนมจีน หรือว่าขนมเส้นยายหม่อมของเราวันนี้นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ที่เรามี ผู้นำทางด้านอาชีพทางด้าน ส่งเสริมอาชีพทางด้านการทำขนมจีนยายหม่อมนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องแม่บ้านของเรานะครับ สุดท้ายนะครับอยากให้ปีจัญญานะครับ ได้ช่วยมีอย่างจะฝากจะกล่าวทั้งไปยังท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ เกี่ยวกับเชิญอุดหนุนขนมจีนยายหม่อม หรือว่ามีคำแนะนำมาอย่างก็เชิญครับ
เจ้าก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เจ้าบ้านที่เปิ่นช่วยสนับสนุนนะคะช่วยบริโภคขนมจีนยายมอมนะเจ้าเนาะและอย่างหนึ่งก็ ถือว่าทุกท่านนะคะได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือกับสังคมนะเจ้าเนาะเขาจะมีทุนการศึกษาให้ละออน แล้วก็เขาก็จะได้แบ่งทำบุญนะคะไปทุกวัดทุกวาที่ใกล้ๆนี่เจ้าที่เปิ่นอันมีตามเทศกาลนะเจ้าอย่างเช่นข้าวสลากกะแล้วก็ทำบุญตามที่เปิ่นทำนะเจ้าเนาะแล้วแหมอย่างหนึ่งก็คือ ต้องขอขอบพระคุณนะคะเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะที่มีส่วนสนับสนุน แล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของ อำเภอดอกคำใต้นะเจ้าเข้ามาแนะนำนะเจ้าเนาะแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนะเจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมจังหวัดนะเจ้าได้ให้ความรู้ความแนะนำของเขาได้ชี้แนะ แล้วก็ได้อบรมนะคะ แล้วก็มีกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะของสวทชภาคเหนือนะเจ้าได้มาช่วยอันสนับสนุนทำเตาอบไอ้น้ำของเขาจนได้ทำทุกวันนี้นะคะจนสำเร็จนะเจ้าต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเนาะที่ช่วยสนับสนุนนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับวันนี้รายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณปีจัญญา เวชศาสตร์ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ สมาชิกกลุ่มวันนี้นะครับทำงานกันขมักเขม้นเข้มแข็งดีแต้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับ ขอกราบขอบพระคุณปีจัญญาไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณเจ้า
อ๋อวันนั้นเราได้กินขนมเส้นกันเนาะ
เจ้า
<laughs> โอ้อิ่มจนพุงกลางเลยนะวันนั้นนะลำแต้ๆเลยขนมเส้นขนมจีนยายหม่อมเนี่ยนะครับ ก็ทางผู้ฟังอาจจะเอ๊ะเสียงยังมาดังอื้ออื้ออื้อเนาะอ๋อเพราะว่าเปิ่นกำลังเครื่องจักรเปิ่นกำลังทำงานเนาะ
เจ้า
<laughs> เพราะนั้นเปิ่นวันนั้นเราไปประทับใจแต้ๆเลยนะครับสำหรับขนมจีนยายหม่อมครับ
เจ้า เจ้า เจ้าสำหรับ ดอกคำใต้นะเจ้าตอนนี้เป็นมีงานนะเจ้างานวันดอกคำใต้งามของดีอำเภอดอกคำใต้ครั้งนี้เป็นครั้งที่28แล้วนะเจ้า ซึ่งประจำปี 2556 เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่14จนถึงวันที่16กุมภาพันธ์นะเจ้าณสนามตีว่าการอำเภอดอกคำใต้นะเจ้าในวันที่14ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี การ จัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆแล้วก็มีการนำผลิตภัณฑ์ของดีของแต่ละตำบลนะเจ้ามาให้ท่านชมแล้วก็มีการประกวด สตรีงามพร้อมนะเจ้ามีการแข่งขันชกมวยแล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมวันที่15กุมภาพันธ์ก็มีชมผลิตภัณฑ์ของดีของแต่ละตำบลนิทรรศการแล้วก็การประกวดนักร้องกับนั้นเป็นนักร้อง ที่ได้รับเชิญมานะเจ้าอย่างเช่นกำนันปหลวงองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำองค์กรสตรีมีการแข่งขันชกมวยและก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ที่บ่ควรจะผ่านนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะเจ้าวันที่16กุมภาพันธ์เขาก็จะ ตั้งดอกคำใต้เปิดก็จะมีชมให้ชมผลิตภัณฑ์ของดีของแต่ละตำบลนิทรรศการจากหน่วยงานมีการออกรางวัลสลากกาชาดนะเจ้าและที่สำคัญมีการประกวดเจ้านางงามดอกคำใต้งามอันนี้หัวหน้ายุทธจะสนใจเป็นพิเศษ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
แล้วก็จะมีการชมศิลปินนักร้องนะเจ้าคุณวีระบำรุงศรีนะเจ้า
โอ้โหวันนี้จะพลาดมาได้เลยนะครับหลังจากจัดรายการนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปติดตามการประกวดไปพรคนงาม
เจ้า
อำเภอดอกคำใต้ ไปช่วยเป็นถ่ายวิดีโอตัว
เจ้า
<laughs> แล้วก็เอาข่าวเอาคนงามมาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ
เจ้าอันนี้พลาดไปได้เจ้า
จะได้ก็ติดตามผลงานหัวหน้ายุทธนะครับ
เจ้า
กับผมยุทธภูมินะครับเดี๋ยวเสร็จจากรายการนี้แล้วนะครับผมก็จะเดินทางไปดอกคำใต้นะครับเพื่อไปร่วมงานแล้วก็จะเอาภาพ นางสาวดอกคำใต้งามๆมาให้ท่านผู้ฟัง <laughs> ได้ชมทางอินเทอร์เน็ตด้วย
เจ้า
นะครับ ครับรับสมัครทุน Golden Year รุ่นที่13นะครับปี2556สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับขณะนี้กำลังเปิดรับสมัครน้องๆเยาวชนจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับเข้าร่วมโครงการนะครับส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะครับที่โรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์กรุงเทพมหานครนะครับก็จะเริ่มเรียน1 เมษายน 2556 นี้นะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการพิเศษนะครับซึ่งจะฟรีค่าเรียนนะครับ แล้วก็สวัสดิการหอพักน้ำไฟนะครับแล้วก็มีอาหารเลี้ยงระหว่างเรียนทฤษฎีเดือนแรกนะครับเอาเดือนที่2ฝึกงานก็จะมีเบี้ยเลี้ยงให้น้องๆเยาวชนตัวนะครับจบ6 เดือนแล้วบรรจุเป็นพนักงานของโรงพยาบาล ทันทีเลยนะครับบ่มีว่างงานแล้วก็ฝึกประสบการณ์เพื่อให้ มีทักษะที่แน่นๆนะครับก่อนที่จะออกไปทางอื่นนะครับก็ฝึกหันให้ช่ำชองแล้วก็ให้มีความสามารถแบบให้แน่น มีทักษะต่างๆคือหมายความว่าออกจากโรงพยาบาลตรงนั้นไปแล้วเนี่ยท่านสามารถเอาใบประกาศนะครับไปสมัครงานได้ทั่วประเทศนะครับทั่วราชอาณาจักรนะครับแต่ว่าก่อนที่จะออกไปนั้นท่านจะต้องฝึกงานนั้นคือ มีทักษะอย่างแน่นก่อนนะครับก่อนที่จะออกไปทางอื่นนะครับอันนี้ก็เริ่มเฮียน1 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นนี่น้องๆท่านใดหรือผู้ปกครองท่านใดนะครับสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับติดต่อสอบถามกับผมได้เลยนะครับยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศโทรศัพท์นะครับ 0897576032 หรือว่าท่านจะติดต่อไปที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามจากทางพัฒนากรทางพัฒนาการอำเภอนะครับครับผม
เจ้าท่านผู้ฟังเจ้าวันนี้รายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนเฮาก็ใกล้หมดเวลาแล้วเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะเจ้าติดตามฟังรายการของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะเจ้าวันนี้น้องแสวและหัวหน้ายุทธภูมินามวงศ์ขอนำรายการจากลาท่านไปก่อนนะเจ้าเสาร์หน้าป้ากันใหม่เนาะเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ ครับพวกเราก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับการอนุเคราะห์นะครับจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยานะครับสวทคลื่น FM 95.25 นี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการและก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณอย่างมากๆเลยค่ะ
พบกับเราใหม่นะครับเสาร์หน้านะครับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนครับ